สนใจร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลลุ้นรับผ้าห่มพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ห้า มกราคม วันอาทิตย์นี้ยังมีฟุตบอลน่าสนใจรอทำการแข่งขันหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นอาเซียนคัพรอบชิงชนะเลิศและฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดแดงเดือด จึงคัดที่เด็ดมาให้คลิปนี้ สอง คู่และกลุ่มไลน์อีก สาม คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมที่เด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ
ไปกันที่คู่แรกเวลา สองทุ่มในศึกชิงแชมป์อาเซียนรอบชิงชนะเลิศนัดที่ สอง ทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนาม โดยคู่ที่ทีมชาติไทยต่อปอปอส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นไทยชนะ สอง ครั้งเสมอ สอง ครั้งและเวียดนามชนะ หนึ่ง ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของทีมชาติไทยชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง เข้าวิน สาม เสมอ ศูนย์ เสีย เจ็ด และจบสกอร์สูง เจ็ด ครั้ง ส่วนฝั่งทีมเยือนเวียดนาม สิบ เกมหลังสุดชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ แฮนดิแคปเปิดราคา เจ็ด ครั้งเข้าวิน หก เสมอ ศูนย์ เสีย หนึ่ง และจบสกอร์สูง สี่ ครั้ง คู่นี้ทางทีมชาติไทยฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้ชนะ สาม แพ้ สอง ส่วนเวียดนาม ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง โดยนัดแรกที่บ้านเวียดนามเป็นฝ่ายคุมความได้เปรียบก่อนโดยการเอาชนะไปก่อน สองต่อหนึ่ง แม้เกมแรกจะเสียเปรียบก่อนแต่เชื่อว่าเกมนี้ทีมชาติไทยที่เล่นในบ้านน่าจะเปิดเกมบุกใส่ทางทัพดาวทองแน่นอน และเชื่อว่าหากนักเตะฟอร์มเข้าฝักก็น่าสามารถทะลวงแนวรับของดาวทองได้ไม่ยากนะแถมเกมนี้ยังมีถ้วยแชมป์ด้วยความเป็นเจ้าอาเซียนเดิมพันอีกด้วย เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่เชียร์ทางฝั่งทัพช้างศึกดีกว่า ฟันธงทีมชาติไทยเปิดบ้านชนะทีมชาติเวียดนาม สองประตูต่อศูนย์ส่วนอีกคู่เวลา ห้าทุ่มครึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแดงเดือด หงแดงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ส่วนผลงาน head to head ห้าเกมหลังสุดของคู่นี้เป็นลิเวอร์พูลชนะ สอง ครั้งเสมอ สาม ครั้งส่วนแมนยูไม่ชนะเลย ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของหงแดงชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ ศูนย์ เข้าวิน สี่ เสมอ หนึ่ง เสีย ห้า และจบสกอร์สูง หก ครั้ง ส่วนทีมเยือนปีศาจแดง สิบ เกมหลังสุดชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หก เข้าวิน สอง เสมอ หนึ่ง เสีย เจ็ด และจบสกอร์สูง ห้า ครั้งคู่นี้ไม่ว่าจะเป็นเกมแดงเดือดที่สามารถมีเซอร์ไพรส์ได้ทุกครั้ง แต่สำหรับคราวนี้สื่อสายวิเคราะห์ต่างๆลงความเห็นเป็นทางเดียวกันว่าเจ้าบ้านลิเวอร์พูลน่าจะปิดจ็อบคว้าสามแต้มไปได้ไม่ยากนัก และน่าจะยัดเยียดความพินาศให้กับคู่แข่งได้อีกด้วย เพราะส่วนหนึ่งเลยคือเกมรุกที่ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร ตลอด สี่ เกมหลังสุดทุกรายการของหงแดงกดไปถึง สิบหก ประตู และเป็นการชนะ สี่ เกมรวดอีกด้วย ส่วนทางกับทีมเยือนที่แพ้มาแล้ว สี่ เกมติดต่อกันทุกรายการ แถมแนวรับก็พังพินาศโดนถลุงไปถึง สิบเอ็ด ตุง แถม สาม นัดหลังก็ยิงประตูใครไม่ได้อีกด้วย ดูทรงแล้วแฟนแมนยูคงคาดหวังแค่ว่าไม่ให้ลิเวอร์พูลยิง เจ็ดศูนย์ เหมือนคราวก่อนก็พอ เพราะฉะนั้นวิเคราะห์มาขนาดนี้แล้วขออยู่เชียร์ทางฝั่งหงแดงดีกว่า ฟันธงลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะแมนยู สามประตูต่อศูนย์ สุดท้ายที่ขอฝากโปรโมชั่นใหม่ประจำเดือนมกราคม เอาใจสมาชิกใหม่ฝาก ห้าร้อย บาทได้ถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ลุ้นสเต็ป ห้าพัน บาท ต่อที่ สอง ลุ้นรับผ้าห่มคลายหนาวทุกสัปดาห์ ต่อที่ สาม ดูบอลสดฟรีตลอดชีพ สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้คลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ